สวัสดีครับผม พบกับผมอีกแล้วครับพี่น้อง อ้ายสิทธิ์คนหาเห็ดหากบคือเก่าครับ มาเบิ่งครับบรรยากาศหากบพี่น้องอยู่ตามทุ่งนานะครับ พี่น้อง มื้อนี้นะครับ บ่ไกลบ่ไกลแล้วครับพี่น้องอยู่แถวนี้แล้วครับ เจอแล้วครับพี่น้องกบเข้ารูกบจำศีลครับพี่น้อง เปิดแล้วครับ เปิดไว้เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง นั่น แรงแรงยังซีสิครับ นั่น โอ้ยใหญ่อยู่ครับพี่น้อง เอาหมานแล้วครับพี่น้องหมานแรกแล้วหมานแล้วหมานแล้วครับพี่น้องหมานแล้วครับ นี่ มาเลยก็เห็นเลยนะครับ พี่น้อง นะครับ นั่นเพิ่งมาได้ครับนี่ ได้แล้วครับตัวหนึ่ง มาแล้วครับ มาแล้วครับมาแล้วตัวหนึ่งเอา ไปครับพี่น้อง ไปลุ้นด้วยกันครับพี่น้อง เจออีกแล้วครับ นะครับพี่น้อง เสียงปึ้งปึ้งปังปังครับพี่น้องอ๋อมือนี่คือสมาแต่เสานะครับพี่น้องมือนี่ วันที่31ครับพี่น้องมือนี่ ไก่สิ้นเดือนนะครับนั่น ยังไม่ได้เปิดนะครับนั่นเปิดแล้วนั่นครับพี่น้องไป ดูด้วยกันพี่น้อง
กูปะ
ลุ้นด้วยกันอยู่ครับ นั่น โอ้นะครับนี่ นะครับพี่น้อง ปาด ตัวที่สองแล้วครับ นี่ ตัวที่สองแล้วครับของวันนี้นะครับพี่น้อง วันศุกร์เนาะมื้อนี้ วันศุกร์ครับพี่น้องเดือนยังฮะ
มกรา
มกราเนาะครับมื้อนี้อ๋อ31ครับพี่น้อง
มกราไม่ใช่กุมภา
นะครับนี่ตัวที่สองแล้วครับว้าบรรยากาศนี่ครับ มองนี่ครับมองหามองที่เขาหาแล้วครับพี่น้อง นะครับก็หาไปทั่วแล้วก็หาอีกนะครับ นี่เกตในโมงก็ตัวใหญ่เหมือนกันนะครับพี่น้องนี่
นี่กู
นะครับพี่น้อง ไปครับพี่น้องไปลุ้นตัวที่สามครับพี่น้องมือนี้ครับหมานแรกให้หมานนะครับพี่น้อง เปิดไปแล้วครับพี่น้องเปิดไว้แล้วครับช่วงนี้ ก็เป็นช่วงแรงนะครับพี่น้องต้องเปิดไว้นะครับนี่ครับพี่น้อง ตัวที่สามครับ ของวันนี้ นั่นครับพี่น้องอู้มีตัวทำงานงามเลยครับพี่น้อง ป๊าดคืองามเลยครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องบรรยากาศทุ่งนาครับพี่น้องหมานแล้วครับหมานแล้วตัวที่สาม นะครับ นั่นครับพี่น้อง ตัวที่สามของวันนี้นะครับเสาร์ๆครับพี่น้อง ประมาณ9 โมงครับพี่น้องช่วงนี้ ลุ้นอีกตัวพี่น้อง มา ว้าดพี่น้องเอา ลุ้นด้วยกันครับพี่น้องเอาเอาปาด งามแล้วงามแล้วปาดดินออกงูมีแต่น้ำตรงนี้เอา โอ้
ไหนสักครู่น่ะ
ข้างบนข้างบน นั่นแหละ
เนี่ยที
เออ ลุ้นด้วยกันพี่น้อง ตัวเล็กตัวใหญ่ ว้าย ตัวใหญ่ทุกครับพี่น้อง เป็นตัวน้อยได้นี่ ตัวใหญ่พี่น้อง นี่ ตัวที่เท่าไหร่แล้ว ตัวที่สี่พี่น้อง เอาหมานหมานแล้วพี่น้องหมานหมานแล้วพี่น้องเอ้ยหมานแล้วครับ บรรยากาศทุ่งนาเฮาเนี่ยแหละพี่น้องปลาสบายบายเลยครับ เอามาแล้วครับพี่น้องลุ้นต่อไปครับ ไปครับพี่น้อง เจอแล้วครับ ดูด้วยกันชมด้วยกันครับพี่น้องลุ้นด้วยกันครับพี่น้องมื้อนี้มาไปลุ้นด้วยกันครับพี่น้อง บรรยากาศครับพี่น้อง นี่ครับ เปิดไปแล้วครับ เอ้าเกือบจะออกแล้วครับพี่น้องอาดครับ นั่นครับพี่น้อง นั่น นี่ครับพี่น้อง ตัวที่เท่าไหร่นี่ ที่หาที่หกพี่น้อง เอามาแล้วครับพี่น้องแถวนี้ครับโอ้บรรยากาศกบนะครับ เอาพอกันคลิปใหม่ครับพี่น้อง คลิปนี้ก็ซ้ำนี้นะครับพี่น้อง สวัสดีครับผม